วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
จริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ตัวของเราเองครับ เพราะแต่ละคนเนี่ยมันมีความคิดไม่เหมือนกัน ต่างคนก็มี ไอ คิว มีอะไรไม่เหมือนกัน เพราะงั้น ถ้าตัวเราคิดดี เราก็ได้สิ่งที่ดี แล้วถ้าเราคิดไม่ดี เราก็จะเป็นคนไม่ดีได้สิ่งที่ไม่ดี เพราะงั้นครับ ความพยายามที่ยิ่งใหญ่ครับ มันจะมาพร้อมกับความสำเร็จที่ใหญ่ยิ่ง
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เรียบร้อยครับโอเคครับจับโยนเลยครับจับโยนเลย
จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป